สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับผมนะวันนี้เราจะไปลงดันปีกกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น DarkMage นะครับ ซึ่ง DarkMage เนี่ยมันถือ Martial Set นะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนว่า DM นะครับเป็นตัวละครที่ถือ Martial Set นะครับ ซึ่งเป็นเซตที่บางที่สุดในบรรดาทั้ง 3 เซตที่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครนี้ไม่ได้มีค่าหลบที่สูงมากนะครับอ่ะเราดู status ของแอดตอนนี้นะครับ status ของแอด ตอนเนี้ย หน้าโจมตีเนี่ยมี Magic Attack อยู่ที่ 3,001 ครับ Attack Rate อยู่ที่ 6,000 นะ Crit Rate อยู่ที่ 55/56 เนาะแล้วก็ Crit Damage อยู่ที่ 156 ครับ มี GM อยู่ที่ 88 นะครับ มีเจาะเกราะที่ 122 หน่วยนะครับ อ่ะแค่นี้ ส่วน status ป้องกันครับ มีพลังป้องกันเนี่ย2,500 นะครับ แล้วก็มี Defense Rate อยู่ที่ 5,900 นะครับ นี่คือจุดเด่นของ Martial Set ก็คือเป็นค่า Defense Rate นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะเยอะกว่า ชุดแบบอื่นนะครับ แล้วก็ Evasion อยู่ที่ 1,400 นะครับ แล้วก็ Reduce อยู่ที่ 400 นะครับ ประมาณนี้นะ อย่างอื่นไม่มีที่แอดเรียนไปนะครับ ก็คือ rune ดูดเลือดเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะไปลงดันให้ดูก่อนนะครับ
ตุนมากพอยบริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal RoV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากพอยพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
โอเคมา อย่าลืมนะคุณเล่น DarkMage นะครับ คุณจะต้อง คลิกหัวมอนแบบใกล้ๆตัวเรานะ เพราะว่ามันจะเป็น สายเวทระยะค่อนข้างจะประชิดตัวมากๆนะ ตรงนี้ถ้าคุณเล่นรีบเนี่ย คุณสามารถ combo ไปได้เลยเพื่อเอาความไวนะครับ แต่ว่าเอาจริงคือถ้าเราไม่ได้รีบอะไรก็เราปล่อยมันไปก็ได้ครับ แต่ว่า ด้วยของใส่ของแอดตอนนี้มันจะจบประมาณ 20 นาทีถ้าเราไม่ combo เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรา combo มันจะช่วยได้ครับเราอาจจะจบประมาณสัก15 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราตั้งใจเล่นมือสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค บอสแรกขึ้นนะครับ เราก็แปลงแบทสอง แบทสองเนี่ยเป็นแบทที่เอาไว้ตีบอสอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะกด buff อึดก่อนครับ แล้วทีนี้เราจะเริ่ม debuff ครับ มันจะมี buff อึด buff หนึ่งเนี่ยที่มันไล่ไวนะครับ แล้วก็เพิ่ม defense ให้เรา 100 นะครับ ช่วงที่เรากำลังไล่ debuff เนี่ย buff นี้ค่อนข้างจะ save ตัวเองได้ แต่ว่า บอสหลังๆอ่ะมันเริ่มแรงจริงนะครับ เพราะฉะนั้น buff นี้มันเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยกด damage นะ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่กด damage ไปได้เลยนะครับ เพราะว่า Battle Mode 2 มันไม่มีพวกแบบฟาทงฟาท่านมันไม่มีอะไรพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคือแบบว่าพอคุณ debuff เสร็จอะไรอย่างเงี้ยคุณกดไปได้เลยนะ ประมาณนี้มันก็จะเร่ง damage ได้ทันทีนะ ก็ค่อนข้างจะดูดเลือดทันอยู่นะ ถึงจะมีรถอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ พอ debuff หมดก็พยายาม debuff ใหม่เรื่อยๆนะครับ damage มันเป็นตัวอย่างนี้นะ เพราะนั้นคือจุดที่อันตรายเนี่ย คือจุดช่วงที่เรากำลังไล่ skill debuff นะครับ ตรงนั้นระวังด้วยคุณอาจจะตายได้เลยนะครับ บอสแรกจบไปก็มาตีกล่องครับ แล้วก็ไปต่อครับ หลังจากที่เราตีประตูแอดแนะนำให้ปลด Battle Mode ทิ้งไปเลยนะ เพราะว่า มันเป็นมอนกลุ่มเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลดมันจะช้ามากครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เคลียร์มอนเสร็จครับ บอสที่ 2 จะขึ้นแน่นอนว่าเราใช้ Battle Mode 2 เหมือนเดิม นะครับ เพราะนั้นเปิด Battle Mode 2 แล้วก็ยิงไปเลยฮะ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะทำ trick เดิมก็คือเราจะเปิด buff ถึกเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ debuff ให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ปล่อยยิงไป แล้วก็ buff damage มาก็กด buff damage ไปครับ เร่งขึ้นได้อีกนิดนึงก็เร่งไปฮะตรงนี้ระวังนิดหน่อยเวลาที่บอส spike attack เนี่ยจะค่อนข้าง แรงนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดอันตรายเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2,500 นะครับ กด buff อึดไปได้เลยนะครับ แนะนำให้กด skill ตัวแดงนี้ก่อนแล้วกัน เรียกไปตัวแดงแล้วกันนะฮะ จะได้แบบเข้าใจกันง่ายๆเนาะ ประมาณนี้ ตรงนี้ buff หมดไปแล้วใช่ไหม ก็ debuff ใหม่ครับ debuff ใหม่ครับ อันนี้ buff ใหม่มาก็ยิงครับ ยิงต่อครับ เนี่ยมันจะค่อนข้างดูดเลือดดีครับ ไอ้พวก Battle Mode ที่มันแบบสามารถซอยเป้าเดี่ยวได้ไวๆเนี่ย มันจะค่อนข้างดูดเลือดดีครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่อันตรายจริงมันไม่จำเป็นจะต้องกด buff อึดนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้เราอาจจะต้องไล่โล่เล็กก่อนครับ เพราะว่าเลือดเริ่มต่ำครับ แล้วเราจะทำการ debuff ใหม่นะ debuff คนก้มลงคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง debuff ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น debuff ที่ทำให้เราตีแม่นขึ้น นะครับถ้าเกิดว่าบอสใกล้ตายจริงๆไม่จำเป็นจะต้องใส่ไปก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียเวลาในการไล่ debuff เพิ่มนะ ตรงนี้ก็ตีกล่องไปปุ๊บนะครับ เราก็ขึ้นไปนะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตีประตูเสร็จเราจะไปเอา quest ลุ้นเงิน 100M ด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่ของเราไม่เยอะครับแนะนำไม่ใช้ Battle Mode นะฮะ เราโดดมาตรงนี้ครับแล้วก็ ลงไม้สุดเลยครับมอนมันจะมายืนอยู่ตรงที่มอนคีจะขึ้นเนาะแล้วใช้ Battle Mode 3 ครับ Battle Mode 3 เป็น Battle Mode เดียวครับที่เคลียร์มอนหมู่ได้นะ โอเคครับ มอนคีตายแล้วนะครับเราก็ลากนิดนึงครับทีนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามอนตรงนี้มันตีไกลนะครับเพราะฉะนั้นคือ ตัวละครที่ตีแคบอย่างเราก็นะทำใจนิดนึงครับค่อนข้างจะเคลียร์ยาก ก็ตีไปเลยครับ โอเคเคลียร์เสร็จก็แบท2ครับ แน่นอนครับเราจะทำเหมือนเดิมก็คือ อึดเล็กก่อนครับ ทำการ debuff ไป แล้วก็ buff damage ไปครับ ปล่อยให้มันยิงไปนะ เดี๋ยวด้านตลาดประมาณเลือด 2,500 นะครับเราก็จะกด buff แดงสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งใช้ Bone Chill นะครับเดี๋ยว Bone Chill เนี่ยเราได้ใช้แน่นอนตอนบอสท้ายนะบอสท้ายค่อนข้างแรงมากนะครับประมาณนั้น ถ้าโดนอีกสักทีหนึ่งเป็นท่าใหญ่ก็ เห็นไหม แต่ว่ามันยังดูดเลือดทันนะอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะ โอเคประมาณนี้ก็กดได้แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนสไปค์ติดกันอาจจะล่วงได้แล้วนะครับจังหวะนี้ ซึ่งทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปยืน combo ใน มอนชุดสุดท้ายของบอสเนาะมันจะทำให้ skill cooldown ของเราเนี่ยมาไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นแอดแนะนำนะถ้าเกิดว่าคุณจะไปจะต้องใช้ buff อื่นตรงนี้จริงๆนะครับ ถ้าคุณไป combo ตรงนั้นเราจะ cooldown กลับมาไม่ทันแนะนำให้ยืนตีเฉยๆเลย นะครับโดยที่ไม่ต้องกดอะไรนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆคือได้ช่วยเรื่องระยะเวลา cooldown ของ skill ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปิดไปครับเพื่อที่จะได้เอาเกรดมาตั้งแต่แรกด้วยนะ ไม่ต้องรีบนะขอตี เฉยๆเลยนะ ตรงนี้เรารอ cooldown skill สำคัญกว่านะครับ cooldown skill สำคัญกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตีช้าไม่เป็นไรเลยนะเพราะถ้าคุณไม่มี cooldown skill เนี่ย เอาง่ายๆคือถ้าคุณไม่มี skill อ่ะคุณสู้บอสไม่ได้นะครับ เพราะนั้นคือ cooldown skill สำคัญมากนะ ปล่อยให้มัน run ไปเองเลยนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราจบไปนะครับ ตรงนี้บอสจะ delay นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไปแปลงร่าง เพราะนั้นเนี่ย ก่อนที่มันจะขึ้นไปแปลงร่างครับ เรา bash 2ไปเลยฮะ แล้วทีนี้เราจะกดออร่าครับ เราจะกดออร่าเนาะ แล้วเราจะกด buff ถึกเล็กครับ แล้ววิ่งเข้าไปยิงครับ แล้วทีนี้เราจะทำการ debuff ให้เรียบร้อยครับ แล้วกด damage อัดไปเลยครับ ตรงเนี้ย เราต้องระวังหน่อย นะครับ เราต้องระวังหน่อย เพราะบอสแรงมากนะครับ แล้วเราไม่สามารถยืนยิงจุด safe ได้แบบ ForceShielder นะครับ ทีนี้พอเลือดเหลือ 3,000 นะครับ ให้กด buff อึดขึ้นมาเลย นะครับ พยายามดู debuff ด้วยนะครับ ถ้า debuff ได้ debuff ทันทีนะครับ แล้วก็แนะนำว่าหลักๆคือ ให้ debuff screen อันนี้นะครับ เพราะว่าช่วยเพิ่ม damage ให้เรามากที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้พอเริ่มอันตรายเดี๋ยวขออีกนิดนึงเรากด Bone Chill ครับ ตรงนี้ยื้อไปอีกหน่อยนะยื้อไปอีกนิดนึง ยื้อไปอีกนิดนึง หลังจากที่ Bone Chill หมดให้โดดออกมาทันทีครับ ต่อให้ battle mode เราไม่หมดก็ตามนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งยังยื้อได้สักนิดสักนิดสักนิด ขออีกทีขออีกที เอ้ยบล็อกว่ะสวยครับ อย่างนี้ได้อีกโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า 3,000 ให้โดดทันทีนะ แล้วตรงเนี้ยคุณยืนรอครับ ถามว่าเรายืนรออะไรหนึ่งครับ เรายืนรอ skill ตัวแดง นะครับ เรายืนรอ skill ตัวแดง แล้วก็ ยืนรอ buff damage หนึ่งอันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูจาก cooldown นะครับ buff damage อันนี้เนี่ยกลับมาแน่นอนนะครับ Arc of Bloodthirst คุณใช้ได้แน่นะครับ แล้วก็มี buff ตัวแดงอีกหนึ่งอันนะครับ แค่ 2 อันนี้คุณสามารถปิดเลือดบอสที่เหลือเท่านี้ได้ นะครับ ถ้าเอาชัวร์คุณกด 2 อ นึกออกไหมถ้าเอาชัวร์เล่น 2 อไปเลยนะครับ แต่ ถ้ารับความเสี่ยงได้เล่น Battle Mode 2 อย่างเดียว นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้แอดจะเล่นเอาชัวร์ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเลือดเท่านี้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ กับ 2 buff เนาะแล้วก็ buff อึดอันเดียวนะครับ ตรงนี้ด้วยความที่เราจะต้องแบบแปลงร่างก่อนใช่ไหมประมาณสัก 20 วิเนี่ยเรากดได้เลยนะครับ เรากดได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง buff นิดหนึ่งครับ DM เป็นตัวละครที่จะต้องเตรียมตัวหน่อยครับประมาณนี้ครับ โดดเข้าไปครับ แล้วก็ debuff ครับ debuff นะ แล้วก็ดูดเลือดไปสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งกด buff damage นะครับกด buff อึดครับแล้วก็ขึ้น damage เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากด damage ไปตรงนี้มันเราจะไม่บล็อกนะครับแล้วมันมีโอกาสตายสูงนะครับ เนี่ยเรา burst ไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้ง่ายแล้วนะครับ ตรงนี้ง่ายแล้วถ้าใครเอาเร็วหน่อยครับ Battle Mode 3ไปครับตรงนี้ไม่ต้องไป save เกจมันมากนะเดี๋ยวไปเก็บเกจจากด้านอื่นก็ได้ครับ แล้วก็แน่นอนครับการที่คุณลงดันปีกได้ครับผมปีกเนี่ย จะเป็น status ถาวรให้เรานะครับซึ่ง ปีกเนี่ย คือพอมันตันแล้วเนี่ยมันจะได้ตอนนี้นะพอมาตันในตอนนี้มันจะได้ all attack ประมาณ200นะครับป้องกัน200 HP 200นะครับซึ่งมันเยอะ มากนะครับมันเยอะมากเพราะนั้นแนะนำว่า ทำไว้นะครับนะ มันดีมากนะครับ มันดีมากแล้วก็แน่นอนว่ายิ่งคุณลงบ่อยเท่าไหร่ตัวละครของเราก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่า status มันมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณลงดันนี้ เนาะเพราะว่าเราได้ยาปีกมาอัพอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมพวกยาปีกเนี่ย แอดลองกดไปดูเนี่ยเกือบอัพเป็นเลเวล3นะครับอันนี้แค่2ขวดเนาะแล้วก็อันนี้อีกขวดนึงก็จะคงจะอัพแน่นอนครับ ประมาณนี้นะสำหรับดันปีก ตรงนี้ก็กล่องเงินลุ้น M ครับก็กดมาดูนะได้เท่าไหร่ได้ 2M ครับก็คือมันจะสุ่มตั้งแต่ 1M จนถึง 100M นั่นแหละประมาณนี้นะ โอเคจบไปที่18นาทีเนาะ เรามาดูของใส่นะฮะของใส่ที่จะใส่คือเซตนี้ นะครับ ห้ามต่ำกว่านี้นะครับคุณจะต่ำกว่านี้มันผ่านได้ครับแต่มันมีโอกาสบอสเลือดรีสูงอย่างที่เคยบอกไปนะครับซึ่งตอนนั้นถ้าถามว่าแอดไม่ใส่อะไรแอดไม่ใส่ขนทองและขนดำนะครับ2ชิ้นนี้ นะครับ แอดผ่านได้ครับ แต่ว่าเล่นยากไม่พอนะ มันจะมีโอกาสบอสเลือดรีนะครับของแอดรีไปรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าอย่างน้อยนะครับคุณหาขนทอง10ขนดำ10ใส่หรือคุณจะเปลี่ยนไอ้แหวน2วงเนี่ย ไปเป็นแหวน Ring of Luck บวก2 Chaos 7ก่อนนะครับแล้วก็ Critical Ring บวก2 Chaos 7ก่อนก็ได้นะครับพวกนี้ใส่เป็น Chaos 7ได้ทั้งคู่นะครับมันจะไม่จำเป็นจะต้องใส่ Chaos 8นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ Chaos 8 Chaos 9ก็ได้นะครับใส่เป็น Chaos 7ได้ทั้งคู่แต่วงหนึ่งขอแล้วกันนะครับเป็น Critical Ring บวก3นะครับจะได้ลง status พอดีนะครับในค่า crit rate เนาะคุณทำอย่างนี้ได้นะคุณไม่จำเป็นจะต้องใส่แหวน quest พวกนี้ก็ได้นะเพราะว่าแหวน quest พวกนี้เนี่ยมันยังเบากว่าพวกแหวน Chaos 7นะครับจนกว่ามันจะเป็นเทปัสเนาะ ถ้าเป็นเทปัสเนี่ยโอเคมันแรงกว่าแล้วนะครับประมาณนี้ ซึ่ง ทีนี้นะครับเรามาดูของใส่นะครับของใส่แน่นอนว่าใครดูคลิป ไกด์ แจกเขียว6 wave ของ DM มาแล้วมันเหมือนเดิมครับ หัวครับผมจะเป็น rate 9 cri 20 Craftsman บวก16ครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะเสื้อครับเป็น Craftsman ซิกเมทัลบวก16ครับ M7 ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเหมือนกันนะครับมือครับเป็น Craftsman ซิกเมทัล DM ครับ Magic Attack 70นะครับ M7 ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ รองเท้าครับเป็นรองเท้า M14 บวก16นะครับ แค่นี้เลยไม่ทำอะไรเพิ่มนะครับ โอบครับผม โอบครับข้างหนึ่งเป็น Craftsman มิทิวบวก16เนาะเป็น M7 ครับ cri 28นะอันนี้มัน ใส่ M รูมา1รูนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับเป็นพาราเดียมนะครับฝาท่านเนาะอันนี้จะเป็น rate 9ครับ M7 cri 10นะครับ บวก16เหมือนกัน หูเนี่ยแน่นอนครับ Vampire Earring บวก5ซึ่งคุณสามารถไปได้มากกว่านี้นะครับถ้าคุณใส่แวมไพร์ที่สูงกว่านี้คุณดูดเลือดได้เร็วกว่านี้นะครับคุณมีโอกาสยื้อได้มากกว่าของแอดแน่นอนนะครับอันนี้แอดเอาของน้อยที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ให้ดูแล้วกันนะครับประมาณนี้ กำไรดาวส้ม2อันครับที่ไป drop ๆมาเถอะ นะแอดไม่ได้โฟกัสเรื่อง status ของกำไรดาวส้มครับแต่ถ้าจะดู status ครับผมเนี่ย cri 2 M4 ครับ อีกอันนึงจะเป็น M3 cri 5ครับ ประมาณนี้นะครับสร้อยเพนบวก3นะครับ สร้อยโกง status ช่วงแรกนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์บูบวก10ธรรมดา นะครับใส่ไปอย่างนั้นแหละนะใส่เพิ่มความอึดนิดหน่อยนะประมาณนี้แล้วก็ ผ้าคลุมมาชิเดียมนะครับเสกเคอ7นะครับ1ตัวนะครับ ประมาณนี้อันเนี้ย เอาไว้ช่วยตีบอสได้นิดหน่อยนะครับมันจะช่วยเพิ่ม damage ตอนตีบอสได้ที่เหลือไม่มีนะครับไม่มีอะไรเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับของใส่ DM แล้วก็วิธีการลงดันปีกนะครับ ก็ DM เนี่ยเดี๋ยวจะมาเป็นคลิปแบบพวกแบบแนวทางการลงดันอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าไม่ได้ทำหลักเป็นจริงเป็นจังเหมือนกับ FG นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับเป็นกำลังใจมากเลยครับแล้วก็อย่าลืมไป LINE Official ของเกม CabalMobile ครับมีแจกของทุกเดือนนะฮะแล้วก็ใครอยากเติมเกมครับไปเติมเกมได้เลยที่ตุนมากับพอยนะครับฝากไปด้วยแล้วกันโอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน